ฮัลโหลทุกคน วันนี้ข่อยก็ขอต้อนรับสู่ช่อง Saturn Series Channel เด้อ อีสานเข้ามาไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ วันนี้ผมก็จะพามาดูความสามารถของนักสืบเจอรี่แบบละเอียดเลยนะ ผมเคยเล่นแล้วให้ดูแล้วตอนนี้ใช่ ตอนที่ผมเล่นเกมนี้อัด <laughs> พูดมัวซั่วไปเล่นเลยคอย ผมก็เคยเล่นตัวนี้ให้ดูแล้วนะ สำหรับคลิป เล่นเกมนี้ จะอัพคลิปเกมนี้ครั้งแรกอะ แต่คลิปนี้จะเป็นรีวิวความสามารถแบบละเอียดเลยนะครับ จากที่ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมา เดี๋ยวมาดูในเกมนะ ไม่อยากสปอยหรอก เพราะกลัวจะขัดอะไรสัก เพราะกลัวว่าจะขัดความสนุกของการดูคลิปนะสิ แล้วก็ขอเปลี่ยน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนักสืบเจอรี่เป็นสายดันชีสนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเป็นตัวดันชีสไวอยู่พอ จริงๆ <laughs> พูดมูโซไปเลย จริงๆ นักสืบเจอรี่เป็นตัวดันชีสปกติแหละ แต่
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เดี๋ ยวรอให้ skill เดี๋ยวผม spoil ไปเลยก็ได้ เบื่อเก็บแล้ว
Cat is on site.
เจอชีสนกคิริบูน่าจะเดิน น่าจะวิ่งผ่านไป อ้าว รอดไป เจอคาวบอยทอมต่อหน้าต่อตา แถวนี้ไม่ โอ้โห ยังตามมาเรื่อยเลย โอ้โห โอ้ยโชคร้ายเลยจ้า โจ ตื่นเต้นมาก ล่วงไปแล้ว โอ้โหยังตามอีกอาฆาตแค้นอะไร อุ้ยสไปร์ที่เลย รอดไป ดีนะมีสไปร์อ่ะ ไม่งั้นตุย ไม่งั้นคืนหุ่นพังแน่นอน
Move out and grab the cheese.
อ่ะ skill ล่องหนเลเวลแรกอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ คือล่องหนแป๊บเดียวก็หาย โหไม้ตีหนูแถวนี้เพียบเลย ไม้ตีหนูเวลาแมวตีใส่หนูแล้วตัวแบนใช่ไหมแมวสามารถจับหนูได้เลยแต่ต้องกดปุ่มตะปบนะ มาเลเวล2มาแล้ว ก็จะประมาณนี้แหละ เห็นไหมว่าดันชีสไวขึ้นนะ ตอนแรกผมขอถอนคำพูดตอนที่มันบอกว่าไม่มีประโยชน์นะ คือยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเนี้ย
Teammate has pushed a wedge of cheese through.
ตอนเกมเปิดใหม่ผมเล่นตัวนี้เป็นเมนหลักเลยนะแต่พอมีนักกระบี่ทัฟฟี่ปุ๊บ อุ้ย ผมก็หันมาเล่นนักกระบี่ทัฟฟี่เยอะมาก โอ้โหคาวบอยจ๋า หลบ TNT เราอีก โอเคแจกันสตันไหม โอ้โห เดี๋ยว ถึงล่องหนน้อยก็ยังเอา ล่องหนจะทำให้ขึ้นที่เร็วด้วยโอ้โหไม้ตีหนูพกมาอีก โถ่เอ้ยโจรสลัดจัง จริงๆควรเรียกว่าโจรสลัดคุงดีกว่า
Pushed a wedge of cheese.
อ่ะ เลเวล2แล้วค่อนข้างจะล่องหนนานอยู่นิดๆหน่อยๆนะ วิแจกันฟ้า บักทอมอยู่ไหมเนี่ย บางคนสงสัยว่าคำว่าบักคืออะไรนะบักแปลว่าไอเลยครับอย่างเช่น ไอเจอรี่แบบเนี้ยขอโทษที่ไม่สุภาพนะพอดีอยากให้รู้ความหมาย ผมเลยใช้คำว่าบักแค่ มาวางถึงที่เลย อย่างเช่นคำว่า ไอโอมแบบเนี้ย ตัวดำปี โอ้ my god โอ้โหแยกแต่กันเราอีก ครูดาวระเบิดควันอาจจะนานหน่อยนะโอ้โหบักทอม บักคาวบอยทอม มันปาใส่ไม่ได้ ความรักของสไปซ์อย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่ทัฟฟี่ไม่สับอยู่ในช่วงที่ไม่สามารถใช้ skill ได้อะ โอ้โหแย่งของเราอีก นี่แน่ เหมือน อ่ะ เดี๋ยวพูดเรื่อง skill ต่อเลย ผมยังไม่ได้อัพ skill ติดตัวเลยยังหาข้อมูลมาไม่ครบอ่ะ คือ
Has appeared.
ทิ้งระเบิดไปแบบนี้ โอ้โห น้ำ น้ำคอยอ่ะ my god โอ้ อาย บักทอม ทิ้งระเบิดไป โอ้โดนพิษของพริกไทย เดี๋ยวล่องหนก่อนเลย บักทอม อ้าวเมื่อกี้ทำไมกระโดดไม่ติด พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดอยากให้ skill ระเบิดควันมีประโยชน์มากประโยชน์อ่ะก็คือมันต้องอัพให้เลเวล2มันจะช่วยทำให้ดันชีสไว โอ้สงสารทอมอยู่ หนีก่อนดีกว่า โอเค สำหรับคลิปนี้การรีวิวนักสืบเจอรี่ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมก็สามารถ Subscribe ได้นะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย